안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ มาอัปเดตเรื่องราวในคอนเสิร์ตวันนี้กันดีกว่าที่ฟิลิปปินส์นะครับวันแรกเลยลิซ่าเนี่ยตอนนี้ขึ้นเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เริ่มแล้วสำหรับคอนเสิร์ตแบบจริงจังนะครับแต่งหน้าทำผมกันมาแบบโหสวยเลิศมากๆและลิซ่าของเราก็มากับทรงผมที่น่ารักสุดๆไปเลยกับการมัดผมเป็นโดนัทนะครับมัดผมโดนัทสองข้างแต่ว่าด้านหลังก็ยังคงปล่อยยาวนะครับเป็นทรงผมที่แบบเหมือนจะชิลๆแต่กลายเป็นความสวยแบบสาวสไตล์แฟชั่นกันไปเลยฟิลิปปินส์ถูกใจผมทรงนี้กันมากๆนะครับและที่สำคัญเลยในตอนนี้เนี่ยลิซ่าคือกระหึ่มฟิลิปปินส์ของจริงเลยบลิงทุกคนต่างตื่นเต้นที่ได้เจอลิซ่าแล้วก็สาวๆแบล็คพิงค์นะครับแถมยังเป็นช่วงใกล้วันเกิดลิซ่าด้วยทุกอย่างมันก็เลยดูแบบ special ไปหมดมันดูพิเศษไปหมดทุกอย่างเลยจริงๆคนกรี๊ดให้กับลิซ่าเยอะมากๆจนลิซ่าเนี่ยขนลุกขนพองกันเลยนะครับไม่เคยได้ยินเสียงที่มันกระหึ่มขนาดนี้มันยิ่งทำให้ลิซ่าเนี่ยแบบว่า proud of Blink ทุกคนที่อยู่ตรงคอนเสิร์ตตรงนั้นเลยในตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนกันไปแล้วสองชุดนะครับเป็นชุดคอนเซปต์หลักคอนเซปต์ประจำเลยของคอนเสิร์ตนั่นก็คือชุดสีชมพูอ่อนแล้วก็ชุดแขนพองๆสีชมพูเข้มของลิซ่านั่นเองนะครับคอนเสิร์ตเนี่ยสนุกกันจริงๆ Blink ทุกคนคือกระหึ่มมากๆซ้อมคอกันมาเป็นอย่างดีเตรียมตัวพร้อมมากๆเลยสำหรับการกรี๊ดในคอนเสิร์ตครั้งนี้ทะเลสีชมพูสวยมากๆเลยนะครับและที่สำคัญลิซ่าของเรานั้นเฟี้ยวสุดๆแบบว่าโคตร fierce เลยมีเท่าไหร่จัดให้หมดอยากจะให้ลิซ่าเต้นแรงแค่ไหนขอให้บอกขอให้กรี๊ดมาถ้ากรี๊ดดังลิซ่าก็ใส่ขึ้นไปต่ออีกนะครับมีร้อยให้ร้อยมีล้านให้ล้านมีสามร้อยล้านก็ให้สามร้อยล้านไปเลยทีเดียวในเรื่อง performance เนี่ยขอให้บอกไม่มีตกนะครับ energy เต็มตลอดตั้งแต่ต้นจนจบไปเลยสำหรับลิซ่า The Great Lalisa นอกจากนั้นยังมีอีกหนึ่งเรื่องน่ารักนะครับความ support กันของกลุ่มเพื่อนนั่นเองมินนี่กับลิซ่านะครับสองสาวจาก K-pop ได้มีการส่งรถ food truck support เพื่อนนั่นเองนะครับนั่นก็คือ TYTAN ลง ไอ จี ขอบคุณนะครับแล้วก็มีการแท็กไปยังลิซ่ากับมินนี่ด้วยด้วยแคปชั่นนะครับบอกว่า throwback to the เอ็ม วี shooting day พร้อมกับคำขอบคุณนะครับ thanks for the coffee trucks guys ลาลาลาลิซ่า underscore m แล้วก็มิน นิชานั่นเองนะครับลิซ่าและมินนี่ได้ส่ง food truck คันนี้นะครับไปเป็นกำลังใจไป support TYTAN นั่นเองในการถ่ายทำ เอ็ม วี เรียกได้ว่าตัวอยู่คอนเสิร์ตต่างประเทศแต่ว่าก็ยัง support เต็มที่เลยเหมือนกันนะครับกับกลุ่มเพื่อนมินนี่เนี่ยก็ไปคอมเมนต์ด้วยว่า fighting นะครับแต่ลิซ่าในตอนนี้เนี่ยยังไม่ว่างเดี๋ยวน่าจะมีหลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตเสร็จเนี่ยน่าจะมีการพูดคุยกันแน่นอนเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมไปส่งกำลังใจให้กับ TYTAN กันเยอะๆด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับลิซ่าในการเล่นคอนเสิร์ตส่งกำลังใจให้กับมินนี่ด้วยนะครับในการทำงานตอนนี้เป็นโมเมนต์ดีๆเรื่องราวน่ารักน่ารักนะครับที่เพื่อนๆเนี่ย support กันเต็มที่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามจะทำงานอะไรกันอยู่ก็ตามก็ต่างให้กำลังใจแล้วก็ ยังอยู่ยังโคจรอยู่รอบๆกันนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยกับทั้งลิซ่ามินนี่แล้วก็ TYTAN นั่นเองสำหรับในคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าลิซ่าจะมาเซอร์ไพรส์ด้วยชุดใหม่บนคอนเสิร์ตหรือเปล่า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ